โอเคนะผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมก็ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมมีงบอยู่ สี่พัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะผมดูอะไรแต่งในงบ สี่พัน นะผมว่ามันจะมีอะไรบ้างเราจะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะผมในการมาทำรถของเรานะผมในงบ สี่พัน นะผมสำหรับ ใครที่อยากจะเริ่มแต่งรถนะผมเริ่มแต่งสวยนะนะผมโดยที่มีงบ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดๆนะผมไม่เกินไม่เกินนี้นะเราจะสามารถ ซื้ออะไรมาแต่งรถเราได้บ้างนะผมโอเคนะผมเดี๋ยวเราวาร์ปไปดูอะไรที่ผมไปซื้อมานะผมว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะผมปะเจอกัน โอเคนะผมคุณผู้ชมครับผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อะไร แต่งที่ผมซื้อมาแล้วนะผมในงบ สี่พัน นะนะผมมันก็ จะมีเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะผม นี่นะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะคุณผู้ชมกี่ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งนะผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชิ้นนะผมแค่แปดชิ้นนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือ ในงบราคา สี่พัน นะได้ของแค่แปดชิ้นนะผมแต่นะผม ทำไมมันถึง ได้น้อยจังนะผมโอเคเรามาดูส่วนแรกนะผมส่วนแรกนี้จะเป็น ตัวโช้คหลังนะผมโช้คหลังก็จะเป็นของ YSS นะครับผม YSS เนาะส่วนเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่า มันเป็นรุ่นอะไรนะผม เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เดี๋ยวก็เดี๋ยว แบบรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปด้วยเลยนะผมเนาะ ว่ามันทำไมถึงแพงจังนะครับ โอเค ก็ไม่ใช่ว่าแพงนะคุณผู้ชมมันก็สมกับราคามันนั่นแหละนะครับโอเคนะเดี๋ยวดึงออกมาก่อนนี่นะ อึ๊บ โอเค นี่นะคุณผู้ชมหืมยังสวยอะเห็นแค่นี้ก็สวยแล้วนะคุณผู้ชมดูดิ นี่นะครับ นี่นะออกมาแล้ว โอเค ตัวนี้จะเป็นงานแท้นะคุณผู้ชมนะครับ ที่ผมเลือกใช้งานแท้นะครับผมเนาะโอเค ก็จะเป็น YSS นะครับผม เป็นโช้คหลัง YSS ตัว G Series นะครับผม ใช่ไหมก็เรียก G Series ไหมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็คือมันก็เดี๋ยวนะเอาออกมาให้ชมแบบสวยๆ งามๆกันนะครับผม คือมันสวยจริงๆนะคุณผู้ชม นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะผมว่างานแท้มันดูยังไงแบบไหนนะ อันนี้คือผมแบบดูคร่าวๆนะผมคร่าวๆเนาะเอาแบบคร่าวๆกันดีกว่า ก็ตามที่เห็นจุดแรกนะผมนี่นะ ในส่วน YSS แท้นะผมตัวหูโช้คด้านล่างนะเขาจะมีแบบเป็นอ่าเป็นตัวนูนนะเขาเรียกปั๊มตาใช่ไหมปั๊มตา YSS จะเป็นในลักษณะของตัวหนังสือที่เป็นตัวนูนขึ้นนะครับผมนี่นะเป็นตัวนูนแล้วก็ความคมชัดของตัวหนังสือนะครับผมนี่นะ ให้ดูใกล้ๆทำไมมันไม่โฟกัสวะนี่นะครับผมคือตัวหนังสือมันมีความคมชัดนะครับผมอันนี้คือจุดแรกนะที่เห็นนะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก่อนอีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะครับผมฝั่งด้านในไม่มีเนาะแล้วก็งานมันก็จะเนียนนะครับผมงานเนียนมากนะคุณผู้ชม ตัวสปริงสปริงมีเหมือนกับตัวหนังสือนะครับผมนี่นะเห็นไหมคุณผู้ชมดีไหมเห็นไหมมันคล้ายๆกับมันจะเป็นโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะของ YSS เขานะครับผมตัวกระบอกโช้คด้านในก็จะมีสติกเกอร์ของ YSS นะครับผมติดไว้นะครับผมก็จะบอกว่า Make in Thailand นะครับผมนี่นะเป็นงานของคนไทยนะครับผมแล้วก็สนับสนุนใช้ของไทยคนไทยใช้ของไทยนี่เป็นไงล่ะผมอะเออก็ YSS นะครับผม <laughs> นี่นะกระบอกโช้คก็มีสติกเกอร์ติดมาให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วหัวโช้คบนตรงนี้นะครับผมก็จะมีอ่าตัวหนังสือของ YSS นะครับผมเป็นปั๊มตัวนูนเหมือนกันนะครับผมก็ความคมชัดก็นะครับงานแท้นะครับผมงานแท้เนาะ มีตรงไหนอีกบ้างอ๋อมีอีกฝั่งหนึ่งนะผมฝั่งนี้ก็มีของ YSS ด้วยนะเป็นตัวนูนเป็นสองฝั่งเลยนะคุณผู้ชมนี่นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเหมือนลักษณะการ ใช้เครื่องตอกบาร์โค้ดมานะคุณผู้ชมเห็นไหม ตรงหูโชคด้านบน นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน ตัวหนังสือแต่ละตัวหมายถึงอะไรนะก็น่าจะเป็นโค้ดการผลิตอะไรของเขาเนาะนะครับโอเคส่วนข้างใน นี่มีสติ๊กเกอร์ warning อะไรเรียบร้อยนะครับผมนี่นะสติ๊กเกอร์ warning อะไรเรียบร้อยก็จะเป็น มันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย อืม มันตัวเล็กนะอ่านไม่ค่อยออกนะครับผมโอเคก็ ส่วนเนื้องานนะครับผมเนื้องานนะให้ดูเนื้องาน ก็ ถือว่าโอเคนะการทำสีทำอะไรเพราะว่ามันเป็นงานแท้เนาะคุณผู้ชมมันก็ ต้องแบบ คือมันเขาเก็บเรียบอะ เก็บได้โอเคนะผมโอเคนะ นี่เอามาวางคู่กันให้คุณผู้ชมได้ดู นี่นะครับ นี่นะ โอเคตัวนี้ก็เออราคาผมจำไม่ได้วะผมซื้อมาเท่าไหร่วะ นี่นะครับ สวยไหมคุณผู้ชม อืม นะครับสวยมาก นี่นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกของ โชค หลังนะครับผม ของ YSS นะครับผม ตัวที่สองนะครับผมก็จะมา เป็นชุดหน้านะครับผมชุดหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นงาน ของมงกุฎเนาะนี่นะคุณผู้ชม งานของมงกุฎนะครับผมก็จะเป็นจาน ดิสเบรกหน้านะครับผมอ๋อผมลืมบอกไปตัวนี้ผมเอามาใส่หนึ่งร้อยสิบนะครับผมเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับโอเคนะ โอเคอันนี้ก็อยู่ประมาณ เอ๊ะผมเห็นมันมีติดราคาอยู่นะตอนแรกนะครับผมแต่ ราคามันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นน็อตยึด จานเบรกหน้านะครับผมก็ งานสแตนเลสนะครับผม ส่วน อ๋อเอาชุดหน้าให้หมดก่อน อันนี้ก็จะเป็น มือเบรกนะครับผม มือเบรก แล้วก็จะเป็นในชุดของ สายถักนะครับผมเพื่อ ไม่ให้แรงดันมันแบบมันยังไงล่ะเวลาเราใช้เบรกหนักๆนะครับผมใช้เบรกหน้าหนักๆเนาะการเปลี่ยนสายเบรกมันก็จะให้เบรกเรา อ่าเขาเรียกอะไรล่ะกระชับมือขึ้นนะครับผมเพราะว่าสายมัน มันไม่เป่งนะครับผมเวลาเรากำเบรกนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสายถักนะครับผม กี่กี่อันละ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม ส่วนไปก็จะเป็นชุดหลัง ชุดหลังก็จะมีมือลิงนะครับผม มือลิงเบรกหลังก็จะเป็นงานของหนุ่ยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนมากผมจะ ถ้าเป็นงานอย่างเงี้ยผมจะใช้ของหนุ่ยเป็นส่วนมากนะครับผม เนาะอันนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกก้าน ก้านยึด ดัมเบรกหลังเนาะอันนี้ก็จะเป็นงานสแตนเลสนะครับผม งานสแตนเลส สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น คันเกียร์นะครับผม คันเกียร์ หน้านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับงบ สี่พัน นะครับผม สำหรับ แต่งสวยงามนะอันนี้ก็คือแบบสไตล์การแต่งแบบแต่งสวยงามนะครับผมในงบ สี่พัน ก็จะได้ อ่าเซต แต่งแบบนี้นะครับผมก็ ถามว่า คุ้มค่าสมกับราคาไหมก็ งานมันเป็นงานแท้นะครับผมงานแท้ส่วนมากนะครับผมก็ ความคุ้มค่ากับราคาก็ถือว่ามีความเหมาะสมนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะเริ่มแต่งรถนะแล้วมีงบ อ่าสักประมาณ สี่พัน ห้าพัน เนี่ยมันก็จะได้ของประมาณนี้นะครับผม โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่เสร็จกับรถนะครับผมว่ามันจะมีความสวยงามขนาดไหนนะผมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนใส่กับรถเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนรถเสร็จนะครับผมไป ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สไตล์การตกแต่งนะผมก็จะเป็นในแนวออกแบบสไตล์วัยรุ่นอินโดนะครับผมก็ นี่นะครับ ทรงเดิมใส่ล้อแม็กนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดู งบ สี่พัน นะครับผม เราใส่ไปแล้วมัน จะเป็นยังไงบ้างนะผม ในส่วนแรกนะครับผมนี่นะ อันนี้คือโชค YSS นะครับผมตัว G Series เนาะนะครับผม จี ไฟว์ Series นะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับผมใส่แล้วก็ เข้ากับตัวรถก็ถือว่า อ่าพอดีนะครับผมก็ เฟรมไม่ได้ตัดเลยนะครับผมเฟรมไม่ได้ตัด ไม่ได้แบบทำอะไรเกี่ยวกับเฟรมเลยนะคือมันใส่แบบใส่พอดีเป๊ะเลยนะครับผมความสูง นะครับผมตัว G Series ใส่กับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะ ความสูงมันจะสูงขึ้นจากเดิมอยู่นะครับประมาณ ประมาณสิบเซนนะ เฮ้ยสิบมิลเออประมาณสิบมิลนะครับผมคุณผู้ชมสิบเซนคงไม่ใช่นะ <laughs> โอเคนะผมก็ประมาณสิบมิลนะก็มันต้องมีการตัด บังโคลนนิดนึงนะนี่นะครับผม เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมมี เซาะร่องบังโคลนนิดนึงนะนี่นะผมปาดหลบอยู่นะผมมันติดอยู่นิดนึงนะผมแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะผมปาดนิดเดียวนะผมก็มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีการตัด ชุดเฟรมอะไรทั้งสิ้นนะผมมันหลบช่องพอดีเป๊ะเลยนะครับผมนี่นะ อันนี้ก็ใส่ได้กับ หูโช้คเดิมอะไรน็อตเดิมอะไรปกติทุกอย่างเลยนะผมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเลยนะนะครับผมส่วน สปริงก็มีการปรับ ค่าความแข็งของสปริงลงมาอยู่ประมาณ สิบมิล นะครับผมนี่นะระยะห่างตรงเกลียวเนี้ยสิบมิลผมปรับ ขึ้นมาอีกนะผมเพื่อให้มันมีความแข็งแบบ คือตามที่ขี่มาเมื่อกี้นะผมก่อนจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี้ย มันก็ถือว่ามีความเหมาะสมกับการใช้งานนะผมโอเคนะผมก็ด้วยน้ำหนักตัวผมแค่ อ่าเท่าไหร่ล่ะห้าสิบห้ากิโลเองนะครับผมก็ปรับเซตประมาณนี้นะครับผมโอเคส่วนต่อไปก็ขาเกียร์นะนี่นะผมที่ผมซื้อมาก็ ถามว่า มัน ใช้งานจริงอ่ะมันใช้งานลำบากนะคุณผู้ชม ขาเกียร์แบบนี้คือเวลาถอนเกียร์มันโคตรลำบากเลยใส่เกียร์ก็แบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะผมแต่เดี๋ยวก็คงต้องเปลี่ยนอะดูแล้วไม่ไหวนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับส่วนอื่นมีอะไรบ้างล่ะ ก็มือเบรกนะผมมือเบรกก็ใส่แล้วนะผมสไตล์วัยรุ่นอินโดนะผมใส่กระจกอะไรเรียบร้อยนะครับผม ก็ ถามว่ามันโอเคกว่า ของเดิมติดรถไหมก็โอเคนะผมเพราะว่ามันมีปรับระยะตรงนี้ได้นะนี่นะ ปรับระยะไอ้ตรง ความห่างของก้านเบรกนะผมนี่นะ เห็นไหมนี่นะ เนี่ยนะครับ นี่นะปรับได้หก ระดับนะครับผมปรับได้หกระดับก็ประมาณนี้นะผมเผื่อแบบ ไม่อยากกำเข้าลึกหรือแล้วแต่ความถนัดของ การใช้งานของแต่ละคนนะผมโอเคนะผมก็ประมาณนี้ส่วนข้างล่างนะผมนี่นะครับ ข้างล่าง ชุดนี้ก็จะเป็น จานเบรกแบบสองชิ้นนะผม ยึดกันด้วยหมุดตรงกลางสีแดงนะผม ข้างในเป็นสีทองของมงกุฎนะครับข้างนอกเป็นเซาะลายนะครับผมเซาะร่อง นะโอเคก็สวยงามนะผมถามว่าสวยงามไหมก็เข้ากับตัวรถนะนี่นะครับผม เพื่อนๆว่าไงเพื่อนๆว่าสวยไหม นี่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของสายถักนะครับผมนี่นะ ที่ผมเปลี่ยนก็จะเป็นหัวล่างก็จะเป็นงอเก้าสิบสายถักสีดำนะครับผม ข้างบนก็ ปกตินะครับใส่ปกติก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม สไตล์การแต่งของ วัยรุ่นอินโดนะครับ ด้วยงบ สี่พัน บาท ก็ ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม ตรงตามความต้องการเป๊ะเลยนะครับผมนี่นะ นี่ใส่ตะกร้าหน้าก็เป็นตะกร้าแต่งนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ นะผมให้ผู้ชม พา พาคุณผู้ชมดูรอบๆรถ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ชิวๆกันนิดนึงนะครับก็ไม่ค่อย อะไรมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ กับสไตล์การแต่งแบบอินโดด้วยงบ เพียง สี่พัน บาทนะครับผมก็ ถือว่า โอเคนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนแล้วครับ โอเคบ๊ายบายเจอกันนะครับสำหรับคลิปใหม่ไปกันละไปจริงๆบ๊ายบาย